โรงเรียนเอกชน ก็ทำไงทราบไหมฮะ อ๋อมารับเงินคืนแต่มีเซ็นว่าอ่านี่ซื้อเสื้อของโรงเรียนนะอันนี้ค่าขนมโรงเรียนนะค่าบริการของโรงเรียนนะอ๋อที่เหลือทำไงขอบริจาคให้โรงเรียนนะสรุปผู้ปกครองมีหน้าที่เซ็น กลับบ้าน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสถาบันการศึกษาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐบาลจึงต้องการควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เกม กลยุทธ์ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาการเยียวยาครั้งนี้เป็นการเยียวยานักเรียนนักศึกษา อย่าพลาดเป็นเกมใหม่ นะครับมุ่งตรง ถึงผู้ปกครองมุ่งตรง ถึงนักศึกษาจึงจะก่อเกิดประโยชน์ให้กับประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้คลิปนี้ก็สัญญากันไว้นะฮะที่บอกว่าจะมาพูดเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเสียงของประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากเรื่องของมาตรการเยียวยา และการเอารัดเอาเปรียบนะครับของโรงเรียน ของมหาวิทยาลัยบางแห่ง ที่กระทำการเป็นเครือข่ายเลย นะครับในการอมเงินเยียวยาของประชาชนนะประชาชนเดือดร้อนผู้ปกครองเดือดร้อน นะครับในยามสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเหล่านั้นขาดคุณธรรมและจริยธรรม เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้มีการผ่านมติคณะรัฐมนตรีเพื่อทำการเยียวยานักเรียน นิสิตนักศึกษานะครับที่เรียนหนังสืออยู่และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโดย ได้มีมติให้คืน นะให้มอบเงินเยียวยาให้กับนักเรียนนักศึกษา จำนวนคนละ สองพัน บาท ที่เรียนอยู่ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย และขอให้มหาวิทยาลัยต่างๆลดค่าเทอม มหาวิทยาลัยขอลดค่าเทอม ห้าพัน บาท นะครับโรงเรียนก็ขอลดค่าเทอมเช่นกัน ก่อนหน้านี้ รัฐบาลได้ทำการช่วยเหลือโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ไปแล้ว ยก หนึ่งยกสอง สองยกแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังจะมีการจ่ายเงิน จ่ายบางส่วนแล้วก็มีเริ่มจ่ายพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบเรื่องของเงินเยียวยาก็บอกว่าจะพยายามเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดเงินเยียวยามาตรการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงการประกันสังคมก็จ่ายไปเรียบร้อย นะครับเริ่มทยอยจ่ายเข้าบัญชีโดยตรง นะครับอันนั้นไม่มีปัญหาไอ้คนละครึ่งไม่มีปัญหาทำไปแล้ว นะสิ่งที่ตามมานะครับผู้ปกครองโวยวายไปขอเงินคืนจากโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าโอ้ ยังไม่ได้ เราโรงเรียนเราไม่ได้มีโรงเรียนเดียว นะครับเราจะต้องไปถามผู้บริหารที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนต่างๆนะเป็นองค์กรศาสนาคริสต์บ้าง เป็นองค์กรของบริษัทเอกชนโรงเรียนเอกชนบ้างที่มีเครือข่ายต้องไปทำเรื่องเสนอ นะครับขณะเดียวกัน ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับหลายมหาวิทยาลัยก็บอกว่าเอารายชื่อนักเรียนมา บางคนจะได้เงินนะ สองพัน บาทแต่บางคนก็จะไม่ได้เงิน สองพัน บาทและไม่พอจะไม่ลด ห้าพัน บาทให้ด้วยซ้ำไป ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่ตามมาประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ย นิสิตนักศึกษาผู้ปกครองก็เดือดร้อนเนี่ยตกลงยังไง โรงเรียน นะฮะเก็บค่าเทอมค่าอะไรบ้างค่าสระว่ายน้ำค่าอะไรค่าแอร์สำหรับโรงเรียนเอกชน นะครับค่าอะไรค่าอาหารกลางวัน ตอนนี้เริ่มมีการอะไรเอานมโรงเรียนในยุคของคุณชวนหลีกภัยเอามาแจก บางคนก็ไปเอาบางคนก็ไม่ไปเอาเพราะอะไรโควิด สิบเก้า มันระบาดนมคนละกล่องไม่เอาห้องหนึ่งเนี่ยไม่เอาประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน นั่นหมายความว่าโง นมก็จะทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบกล่อง อยู่ที่ครูคนเดียว เด็กไม่ได้ทานนมเพราะผู้ปกครองไม่เอาเพราะกลัวโควิด ดันทะลึ่งที่ผ่านมามีนักวิชาการสองคนเสนอบอกว่าให้หยุดเรียนเป็นเวลาหนึ่งปี นะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือพอหยุดเรียนหนึ่งปี นะครับครูตกงานทำไงอ่ะ โดยเขาอ้างว่ามีนักเรียนร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้ให้หยุดเรียนไปแล้วหนึ่งปีอ้าวครูโรงเรียนปิดกันเจ๊งบงกันมาใหญ่ นะฮะใครก็ทำกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ พอ จะมีเงินจ่ายเงินเยียวยา นะครับนิสิตนักศึกษาก็โวยวายดิ นะฮะเฉพาะบางมหาวิทยาลัยไม่ใช่เฉพาะทุกๆมหาวิทยาลัยหรือทุกๆโรงเรียนนะ แต่โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ นะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า จะจ่ายเงินของรัฐบาลเยียวยาให้กับบางคนบางคนไม่ได้จ่าย บางคนไม่ยอมจ่ายให้ อ้างเหตุผลโน่นนี่นั่นบอกลดค่าเทอมโรงเรียนไม่ลดทั้งที่ค่าน้ำค่าไฟมีการเก็บจากนักศึกษาเก็บจากนักเรียนไป นะฮะ ค่าบริการการศึกษาเก็บจากนักศึกษาเก็บนักจากนักเรียนไป แต่ไม่ยอมดำเนินการตอนนี้เงินเยียวยาจึงเป็นที่มาของการถูกอมสำหรับเรื่องของการศึกษา ในเชิงการสังเคราะห์ มันทำให้เห็นว่าโรงเรียนเหล่านี้มันขาดเรื่องคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนเป็นผู้บ่มเพาะ มหาวิทยาลัยเป็นผู้บ่มเพาะ บุคลากรบุคคลที่ดีเข้ามา แต่ผู้บริหารสถาบันการศึกษา จนถึงวันนี้ หลายโรงเรียน โดยเฉพาะเอกชนหลายมหาวิทยาลัยยังไม่ยอมคืนเงิน ในมหาลัยอย่างน้อย ห้าพัน บาท ไม่ยอมคืนเงินค่า บริการการศึกษาเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟของโรงเรียนซึ่งมันไม่ได้ใช้มันเรียนออนไลน์หมดไง ครูก็จ่ายเขาก็จ่ายเงินเต็มกันหมด ไม่ยอมจ่าย แต่ มีบางมหาลัยจ่ายนะให้มากกว่าเดิมจากเดิมเนี่ย นะฮะ ทางมหาวิทยาลัย ทบวงมหาวิทยาลัยโดยอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็ขอไป นะครับ ขอไปทุกโรงเรียนเนี่ยให้ดำเนินการที่มาให้ทุกมหาลัยดำเนินการ ห้าพัน บาทนะปรากฏว่าที่ม.รังสิตบอกว่าให้เลยลดให้เลย หนึ่งหมื่น บาท คืนเงินให้กับนักศึกษา นะครับ แต่ ในมหาวิทยาลัยอื่นๆไม่ทำแบบนี้ เงิน ห้าพัน ก็ยังไม่คืนเลย พอรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท ปรากฏว่ายังมาเลือกเขาอีกอะว่าบางคนก็ได้นะบางคนก็ไม่ได้นะ ปรากฏว่าบางโรงเรียนเริ่มมีการจ่ายคนก็แห่กันมาเอาเงินกันโอ้โห เสี่ยงโควิด สิบเก้า ตอนนี้รัฐบาลก็เลยจะทำการพิจารณาใหม่ ว่าคราวนี้จะมีการตรวจสอบแล้วจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองให้กับนักเรียนให้กับนักศึกษาคือต้องจ่ายผู้ปกครองโดยตรง นะครับนักศึกษาเนี่ยโอเคจ่ายกับนักศึกษาได้ นะครับแต่นักเรียนเนี่ย นะก็ต้องจ่ายตรงให้ผู้ปกครอง อันนี้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทำไมต้องไปเยียวยาเรื่องการศึกษาการศึกษา ปัญหาหลักของประเทศมันคืออะไร ม็อบทุกวันนี้ มันเป็นม็อบคนรุ่นไหนคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่า เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าเป็นคนธรรมดา คำตอบคือนักเรียนนักศึกษาผมนึกบอกว่าจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองไปลดค่าเทอม เพราะที่ผ่านมาในเฟสที่หนึ่ง นักเรียนนักศึกษา ผู้ปกครองไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยนะผู้ปกครองก็ได้โอเคในส่วนของผู้ปกครองได้แต่ลูกหลานไม่ได้อะไรเลย คราวนี้ลูกหลานได้ แต่การได้ ต้องอย่าให้สถาบันการศึกษาทำการโกงเด็กไม่งั้นจะเป็นประเด็นใหญ่เกิดขึ้น นะครับ จะเป็นประเด็นใหญ่เกิดขึ้น นะตอนนี้ ผู้ปกครองจำนวนมากย้ายเด็กจากโรงเรียนเอกชนไปเรียนโรงเรียน ของรัฐเพราะอะไรมันเรียนออนไลน์เหมือนกัน มีค่าเท่ากัน ค่าเทอมจากเดิม จ่ายเทอมละ สองหมื่น ไม่ต้องจ่ายรัฐบาลจ่ายให้ฟรี จึงมีรายงานว่าโรงเรียนเอกชนจำนวนมาก จะต้องปิดกิจการลง และพอจังหวะมีเงินเยียวยาก็จะถือโอกาสฮุบเอาเงินนี้ไปใช้ ลูกผมหลานผมเคยเผชิญเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เรื่องเงินเยียวยาหรือเงินสนับสนุนค่าเทอมค่าเรียนที่สนับสนุนเทอมละพันกว่าบาท โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเอกชน ก็ทำไงทราบไหมฮะ อ๋อมารับเงินคืนแต่มีเซ็นว่าอ่านี่ซื้อเสื้อของโรงเรียนนะอันนี้ค่าขนมโรงเรียนนะค่าบริการของโรงเรียนนะอ๋อที่เหลือทำไงขอบริจาคให้โรงเรียนนะสรุปผู้ปกครองมีหน้าที่เซ็น กลับบ้าน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสถาบันการศึกษาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐบาลจึงต้องการควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เกม กลยุทธ์ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาการเยียวยาครั้งนี้เป็นการเยียวยานักเรียนนักศึกษา อย่าพลาดเป็นเกมใหม่ นะครับมุ่งตรง ถึงผู้ปกครองมุ่งตรง ถึงนักศึกษาจึงจะก่อเกิดประโยชน์ให้กับประเทศได้สูงสุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันนี้ที่โลกไม่ปลอดภัย เจ้าโควิดตัวร้ายทำให้คนหวาดกลัว แต่เรามีฮีโร่คอยช่วยเหลือ ให้พวกเราปลอดภัย พร้อมดูแลรักษา เขาไม่ได้มีฤทธิ์ที่เหนือคน ไม่ได้มีเวทมนต์แต่ไม่มีวันยอมแพ้ แม้ต้องพบปัญหาที่มากมาย ก็ยังสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคง ขอบคุณคุณหมอที่ต่อสู้เพื่อพวกเรา นักรบเสื้อกาวคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเกราะกำบังมีพลังปก ป้องโรคภัย พวกเราอุ่นใจเรามียอดมนุษย์คุณหมอ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้าที่สู้สุดหัวใจ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ ด้วยความรักที่มอบให้ผู้คน ทุ่มเทด้วยความหวัง และใจที่ศรัทธา ไม่เคยท้อแม้วันที่หนักหนา ร่างกายจะอ่อนล้า ไม่เคยหมดความหวัง เขาไม่ได้มีฤทธิ์ที่เหนือคน ไม่ได้มีเวทมนต์แต่ไม่มีวันยอมแพ้ แม้ต้องพบปัญหาที่มากมาย ก็ยังสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคง ขอบคุณคุณหมอที่ต่อสู้เพื่อพวกเรา นักรบเสื้อกาวคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเกราะกำบังมีพลังปกป้องโรคภัย พวกเราอุ่นใจเรามียอดมนุษย์คุณหมอ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้าที่สู้สุดหัวใจ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้า